โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกณฑ์การเข้าท่าสอบและการตัดสินนะครับ การเข้าท่าสอบของท่าที่1นะครับ การ ขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้านะครับ กติกามีบอกไว้ว่านะครับ ให้ขับรถเดินหน้า เข้าไปเทียบทางเท้าและเหยียบเส้นที่กำหนดนะครับ เส้นที่ห่างจากขอบฟุตบาท 25 เซนติเมตรนะครับ เหยียบน้อยเหยียบมากว่าแต่เหยียบก็คือผ่านนะครับ หน้ารถหรือแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ จะต้องไม่เลยป้ายหยุดหรือจุดที่กำหนดให้หยุดนะครับ ไม่สามารถหยุดรถและถอยหลังได้นะครับ กติกาก็มีดังกล่าวนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามีตัวอย่างการเข้าแบบไหนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ โอเค สวัสดีครับผมมาดูท่าที่2นะครับในการปฏิบัติท่าสอบ ของการสอบใบขับขี่นะครับ ท่าที่2นะครับ มีชื่อว่าการขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรงนะครับ กติกาการเข้าก็คือนะครับ เดินหน้าให้พ้นเสาคู่สุดท้ายนะครับ พ้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ถอยหลังกลับคืนมานะครับ ให้หน้ารถพ้นเสาคู่สุดท้ายนี้นะครับ โดยชัดเจนนะครับ สามารถเดินหน้าและถอยหลังได้เพียงครั้งเดียว เครื่องยนต์ไม่ดับนะครับ แล้วก็รถไม่เบียดหลักไม่ชนเสาล้มนะครับ นี่คือกติกาท่าที่2ครับ โอเค สวัสดีครับนะครับ เรามาถึงท่าที่3นะครับ การปฏิบัติท่าสอบหรือสอบใบขับขี่นะครับ ท่าที่3นะครับ มีชื่อว่าการถอยหลังเข้าจอดและออกจากช่องว่างด้านซ้ายนะครับ กติกาก็คือนะครับ ให้นำรถคันนี้เข้าไปจอดในช่องว่างนะครับ โดยการถอยหลังเข้านะครับ เข้าไปจอดให้รถอยู่ในแนวตรงล้อตรง ไม่มีส่วนล้นออกมาจากเสาที่กำหนดไว้นะครับ สามารถโยกหรือเปลี่ยนเกียร์ได้ไม่เกิน 7 ครั้ง ไม่เกิน 7 ครั้งนะครับ ตัวนี้คือกติกาที่กำหนดนะครับรถไม่เบียดหลัก รถไม่ชนเสานะครับ แล้วก็รถ อยู่ในแนวเส้นที่กรรมการกำหนดไว้นะครับ นี่คือเกณฑ์การตัดสินท่าที่ 3 นะครับ โอเคครับ พร้อมนะครับ